มาคนเดียวเว้ย 900 เอาพันมาเลยมันบ่พอพัน เฮ้ยใจบ่ปั๊มเว้ย ปั๊มเลยไหม เขาให้เก่าเขาเอาพันเลยจบ บ่ต้องทอนเลยจ้ะบอกกัน เออแถมเบียร์บ่
บ่แถมดอกเบี้ยเอาไว้กับพี่บัว
ที่ในทางเรื่องหลาก็ว่า
บ่
เขาคนนี้มาขอคนหนึ่งคน
เออ ไอ้หูจังหวะน้ำโซ่เนาะ
ตับ งานตัดทับตีทีคนง่ายว่ะ
ไปเลยโต๊ะหลุมหัวไปเลยตั้มเล็กนั่นน่ะแกงน่ะ
มื่นตาเนี่ยเด้อเว้ย
เฮ้ยจ้ะ แม่นได้ กันตวงกับบ่มีคนสิมาอยู่ดอกเรื่อง
แต่เขายังสิลดลงมาอยู่
เอาแล้วก็ออกมาแม่แม่นั่นออกมาออกมาให้ผู้ชายเอาคืน
ภาพบินอีกเรื่องของ
สร้างแล้วแห้ง
เสียบรอก
เอาพี่ไปข้างหน้าคุณเนี่ยบ่นี่
บ่ บ่ดี
หน้ามาของมันเนี่ยบ่นี่
บ่บ่
โอ้จงกังจงกังจงเข้าใจก็หอยบุญเนี่ยบ่นี่ เอาบ่ บ่บ่นะ
เอาหมองใดมันมังมันมีล่ะพ่อเฒ่าอยู่ดีมีแฮงละ
พอก้อยพอขาแล้วพวกวันนี้เนาะเนาะ
เออ
จ้า
โอ้ มัดเลยนะ
บอกภาษาอภพามแล้วล่ะ
ไปนี่ ย่างเขาไปนี่
ถ้าบ่แม่นของในเฮือนบ่แม่น
อยากคนอื่นจะได้อยากเขาไปหากินตัดเลย
แต่ว่าเจ้าของก็จะจำได้บ่บุ
เฮ้ย กันจะว่าสากันนานอยากเขาจำไปก็เบิดของกินไปด้วย
ตู้นี่ก็เฮียนไว้แน่
ใส่ปูน
วนมาปฏินะวนมาหนีไปพุ่นไปพุ่น ไปจมอยู่แก่พูด
พูดเลยเพิ่นว่าจะได้ก็ว่าน้ำเพิ่นไป
จะได้ก็ว่าจังสั่นละ ปิดเดี๋ยวเลยสิปิดไทยให้ดอก ตอนนี้ไปบ่ได้แล้วตาลาย ได้ด้วยจังสิเนี่ยไผก่อน ได้
เด็ดเอา
ที่นั่นอยู่นี่เราแกเขาทำเขา
จุกอย่าให้หมด
ใส่วุ่นฟ้ากันกับแฮบุญแล้วเว้ย
อย่าขับแต่เสาเด้อพี่น้อง
เขาพูดให้ยัง
ไปเด้อ
เขาพูดให้เพิ่นแน่
เออบ่ได้
ย้ายผมยกย้ายเพิ่นเด้อ
ออกไปทาง ออกมาเรื่อยๆ ตามไปสุดเด้อครับ ใส่ละบ่ต้นแรกได้หนีเบิดใส่นะ ใส่ก็ใส่เอา มาบัดนี้ไปทางหมู่เขาไปทางพุ่นย้ายไปพุ่นย้าย ไปพุ่นไปพุ่น
โอ้ของข้าเว้ย
คือพุ่นไปน้ำมูลเขา ลายไปเลยบัดนี้ คนใดบ่ทันเลี้ยวก็ไปทางเก่ากัน ใส่ตัวนี้ ค่ารถออกรถไปเอา
ใส่หลายเด็ดใส่เอา
ยังบ่ใกล้ดอก ที่โซหอยอยู่ดอกบ่เป็นหยัง ที่โซหอย
ยกเบิด
เออเพื่อโซหอยได้หลักฐาน มันคนขามเลยเด้อเจ้าของเด้อบัดนี้ เจ้าของก็สิใส่แต่เหรียญแล้วเว้ย วันพุ่น
ใส่ปุ่น
เออวนมาปะตีนแล้ววนมาหนีไปพุ่นไปพุ่น ไปจมอยู่แก่พูด
พูดเลยเพิ่นว่าจะได้ก็ว่านำเพิ่นไป
จะได้ก็ว่าจังซั่นละ เดี๋ยวเลยสิปิดไทยให้ดอก ตอนนี้ไปบ่ได้ดอกตาลาย
ไอ้พี่ทองคำ
ได้ด้วยจังสิแนมไผก่อน ได้
มามา
ไปพุ่นไปพุ่น อย่าขับเสาเด้อครับ รอดรถไปพุ่น มาพี่ยายยายไปพุ่น
เด็ดเอา
ไปตัวนี้แล้วก็ไปพุ่น ที่รัดอยู่นี่ดอกยานเขาขำเขา เดี๋ยวออกจากรถไปพุ่นไป
อย่าให้หมด
ครับ ออกไปทางพุ่นเด้อ
เอาก็ใส่วุ่นขวากันกับรถแห่วุ่นแล้วเว้ย
อย่าขับแต่เสาเด้อพี่น้องอ้อมดากรถไปเด้อ
เข้าพูดเดี๋ยวเพิ่นเนี่ย
เออผู้ใดจบอยู่เสาพุ่นแล้ว
ย้ายบกยกย้ายเบิดเด้อ
ออกไปทางพี่ออกมาเรื่อยๆมาตัวนี้ไปพุ่น เออตามไปพุ่นเด้อเด้อครับ ใส่ละบ่ต้นแรกได้หนิบ่ทันใส่นะ เอาใส่ก็ใส่เอา มาบัดนี้ไปทางหมู่เขาไปทางพุ่นย้ายไปพุ่นย้าย ไปพุ่นไปฟังพุ่น
โอ้ของข้าเว้ย
คือพุ่นไปน้ำมูลเขาพุ่น เออลายๆไปเลยบัดนี้ คนไหนบ่ทันแล้วก็ไปทางเก่ากัน
เออ
ใส่ตัวนี้แล้วก็ไปพุ่นเด้อ ค่ารถออกจากรถไฟเอา
ใส่หลายมันเด็ดใส่เอา
บ่เป็นหยังบ่ใกล้ดอก
ไปกับประกล้าคามเลยเนาะ
มีโสหอยอยู่ดอกบ่เป็นหยัง ตีโสหอยมัน เออมีว่าโสหอยได้รักษาศีล
มานั่งอยู่เก้าอี้ละ
มันคนขาดไปเด้อเจ้าของเด้อ ของก็สิใส่แต่เหรียญแล้วเว้ย กินเอาบ่ลงเลย
ว่าจะสิบาทก่อนก็เลี้ยวมาเลยว่าเสาเอก
เอามานั่นเอาไป
ไม่เงินไม่ทอง
เจ๊
ไม่อยู่เห็นว่าไม่อยู่ไม่อยู่
มาใส่เสาเอก
ย้ายมากะไข่ไข่ของมันด้วยแล้วเนาะ
ได้ยินว่า
คือเลยคือเลย
เอากันเด้อ
กินคอย มันมืนด้วย
เจ้าได้ก็บอกเขาเด้อ
ใส่เสาเอก
เขาสิเป็นผู้ซอยทั้งนี้ดอก ที่นาสิมาสมัครผู้ใหญ่
ไปดูดี
อย่าลืมนะครับเด้อผู้ใหญ่หมู่นี่เด้อ
เอาไปขูดไปใส่
ที่เด้อ
บ่แล้วหมู่19ด้วย
เก่านี่แล้วผู้20แล้วนี่
ตั้งใส่ลงไป ใส่พร้อมตั้งโลด
ไม่ยิ้ว
เป็นจังไดดอกจังวิ่งวิ่งเวียนจังไดกินเหล้า
ยายเด้อหล่ะยายไปหน้า
เพื่อปวดหัวเว้ย บ่ได้ถอน
เขาหนี
มาคนเดียวเว้ย 900เอาพันมาเลยมันลงว่าพัน เฮ้ยใจบ่ปั๊มเว้ย ปั๊มเลยไหม เขาให้เก่าเขาเอาพันเลยจบ บ่ต้องพ่อเลยทุกอย่างบอกกัน
บ่แหลมดอกเบี้ยเอาไว้จะกินหัว
ในทางเรื่องหลายก็ว่า เขาก็ยังมาขอคน
ไอ้หูจังหวะน้ำโซ่เนาะ
ตับ งานตัดทับเก๋กี่ทีคนง่าย
ไปเลยโต๊ะหลุมหัวไปเลยตั้มเล็กนั่นน่ะแกงน่ะ
เมื่อตาเนี่ยเด้อเว้ย
เหมือนกัน แม่นได้ กันตัวกับผมมีคนที่อยู่หรอกเรื่อง
แต่เขายังสิลดลงมาอยู่